คุณผู้ชมครับอากาศร้อนแบบนี้ได้น้ำลำไยเย็นๆสักแก้วนี้น่าจะชื่นใจสุดๆครับเพราะว่าตอนนี้น้ำลำไย fever มากๆแต่ว่าที่ร้านนี้เขา up น้ำลำไยให้มีมูลค่าเพิ่มเกือบเท่าตัวทำกันยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ พี่โอครับถามหน่อยจากร้านคาเฟ่ที่ขายอยู่ปัจจุบันวันนี้มาทำเป็นน้ำลำไย
น้ำลำไย
กระป๋อง
ค่ะ จริงๆแล้วก็ทำไมถึงมาทำน้ำลำไย
<laughs> ครับ
ก็คือมันเป็นกระแสใช่ไหมคะเป็นกระแสแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากต้มทานเองก่อนที่ที่ร้านนะคะ
อ่าครับ อื มครับ
แล้วพอชิมปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยสีมันได้แล้วก็รสชาติมันได้มันหวานน้อยเราก็เลยแล้วยิ่งเรามีเรื่องแบบกระป๋องอยู่แล้วเครื่องทำอยู่แล้วเราก็เลยเอามาทำ
อืม ครับ อย่างความพิเศษความแตกต่างของลำไยกระป๋องของเรามันคืออะไรครับ
ก็คือหวานน้อยหวานน้อยแล้วก็เรื่องของแพ็กเกจจิ้งอะค่ะที่ดูแล้วแบบสไตล์แบบมินิมอล
หวานน้อย ครับ อ่าผมว่ามันน่ารักดีนะแบบนี้
อ่าดูน่าทานแล้วดูสะอาดตา
<laughs> ครับ
ค่ะ
สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับหนึ่งกระป๋องเนี่ย
ก็หนึ่งกระป๋องห้าสิบห้าบาทค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ขายดีมาก
ขายดีมากไม่กล้ารับโทรศัพท์ไม่กล้าตอบ inbox ใครเลย เพราะ inbox มาแบบรัวๆๆแล้วก็ยิ่งไปลงใน
ๆครับ
TikTok เนาะพอเราไปลงวันแรกปุ๊บแล้วก็ข้อความมาแบบสี่ห้าร้อยข้อความอ่ะ
อ่าครับ อืม
เราก็ตอบได้บ้างไม่ได้เพราะวันนั้นเราก็ทำออเดอร์ทำอะไรเยอะมาก
ครับทุกวันนี้ขายดีแบบสุดๆเลยกับวันละกี่กระป๋อง
คือจริงๆก็ต้มเป็นร้อยกระป๋องนะคะ
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอค่ะวันนี้ก็ครึ่งเช้าก็ล่อไปร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห จริงๆถ้าพูดถึงน้ำลำไยเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่โอ้ยเกิดมาเราก็เห็นแล้วแหละน้ำลำไย
เห็นมาตั้งแต่เราใช่น้ำแบบดำๆอ่ะนึกออกไหมแล้วก็
อ่า แต่ทำไมวันนี้มันกลายมาเป็นแบบลำไย fever ไปแล้วอะฮะ
ใช่ด้วยความที่แบบสีเขาแบบสวยไงคะสีเขาใสแล้วก็ดูน่าทานกว่าน้ำสีดำเนาะพอสีใสปุ๊บเวลาเราจับหรือดูอะค่ะเวลาเทใส่แก้วอะ
อ่าครับ อืม ครับ น่ากินนะ
มันน่ากินนะคะยิ่งแบบว่าลำไยเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งน่ากินเข้าไปใหญ่เลย
<laughs> อ่า อย่างกระป๋องนึงนี่ประมาณกี่ลูกครับเนี่ย
ประมาณสิบสี่ลูกค่ะสิบสี่ถึงสิบห้าลูกนะคะ
โอ้เยอะเลยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนนี่เขาโปะเล็กๆเองนะ
เราได้แบบประมาณสองกีบ
<laughs> เป็นท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยให้เห็น
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นอกจากลำไยแล้วเราเคยคิดไหมว่าถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้มันควรเป็น
ก็จะเป็นแตงโม
น้ำแบบ แตงโมในกระป๋องแบบนี้นะฮะ
อ่ากำลังคิดว่าแตงโมลิ้นจี่อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อุ้ยดีนะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรด้วย
ใช่ ใช่ สิ่งแรกที่ต้องมีก่อนเลยนะคะ คือแรงใจกำลังใจของตัวเองก่อนเลยว่าเนี่ยถ้าเราจะทำเนี่ยเราลงมือทำถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำอ่ะมันก็เหมือนเราไม่ไม่นับหนึ่งแต่ถ้าเราลงมือทำเนี่ยอาจจะหนึ่งสองสามสี่ถ้าวันนี้ค่ะเราเริ่มแล้วเราก้าวแล้วแล้วเราทำเลยค่ะตัดสินใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะเจ๊งไม่เจ๊งแต่อย่างน้อยเราได้ลงมือทำและทุกทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเองค่ะ